หลายคนก็ไม่ได้ตระหนักรู้สื่อออนไลน์มันเข้ามาค่อนข้างจะง่าย ปัญหาส่วนหนึ่งก็มาจากครอบครัว เด็กเหล่านี้เนี่ยขาดความรักความอบอุ่น มันก็เลยทำให้มีช่องว่างระหว่างวัย ค่ะ ครอบครัวเพราะว่าเราพบว่าเด็กหลายคนที่เป็นเหยื่อจากการค้ามนุษย์ในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าประเวณีไม่ว่าจะเป็นการแสวงหาประโยชน์ในรูปแบบอื่นหรือเด็กที่ถูกผลิตและเผยแพร่สื่อลามกเหล่านี้เนี่ย ปัญหาส่วนหนึ่งก็มาจากครอบครัว ก็คือสภาพสังคมณตอนนี้ผู้ปกครองอาจจะไม่ได้ดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ทุกคนมีโลกส่วนตัวในมือถือแล้วก็กระบวนการในการ ที่จะมาพูดคุยเด็กถึงปัญหาเนี่ยทางหลายคนก็ไม่ได้ตระหนักรู้ถึงปัญหาว่าสื่อออนไลน์มันเข้ามาค่อนข้างจะง่ายแล้วก็การที่เขาอยู่ในสังคมออนไลน์เขามีเพื่อนเขามีคนที่ พูดคุยกับเขาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทำให้เขามองว่าบุคคลเหล่านี้เป็นคนที่เขารักเขาไว้ใจก็ทำให้เขา ถูกชักจูงไปในทางที่ไม่ดีผู้ปกครองหลายคนอาจจะไม่ได้อยู่กับเด็กทิ้งเด็กให้กับ ปู่ย่าตายายเป็นผู้ดูแลมีช่องว่างระหว่างวัยนะคะไม่สามารถที่จะ เข้าถึงการดูแลเด็กในช่วงวัยต่างๆปัญหาเหล่านี้ก็เลยมีผลกระทบกับเด็กแล้วก็ ในครอบครัวในสังคมปัญหาเรื่องเพศก็เป็นเรื่องที่ หลายคนไม่ค่อยพูดกันมันทำให้มีผลกระทบกับการเลี้ยงดูและการเข้าใจเด็กในภาวะ ต่างๆที่เขาเกิดขึ้นมาแล้วก็จิตวิทยาในการเลี้ยงดูก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ